ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่หาดไม้ขาวครับ อ่าผมอยู่หน้าโรงแรม ชื่อจำชื่อไม่ได้นะฮะแถวนี้ มันไม่มีป้ายด้วยก็ปิดนะครับ อยู่หน้าหาด ตรงนี้ก็อีกโรงแรมหนึ่งนะครับ ก็ ปิดเหมือนกันนะครับไม่มีคนดูแล แต่ว่าโรงแรมนี้มีรปภอยู่คนหนึ่ง ก็เป็นสภาพ หาดไม้ขาวนะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับมีผมคนเดียว ที่เข้ามาใน จุด ดู เครื่องบินนะครับ นี่ก็เป็นสภาพโรงแรมที่ปิด เพราะโควิดนะครับ ก็หน้าโรงแรมหญ้าอะไรไม่ไม่ได้ตัดนะครับไม่มีคนดูแล มีสระน้ำระหว่างตัวตัวตึกด้วยนะครับ ก็น่าจะยุงเยอะอยู่แหละนะฮะ โรงแรมโคเรียเซียนะครับ ก็เปิดอยู่นะฮะ สภาพของตลาดนะครับ ที่จอดรถ โรงแรมไม้ขาวปาล์มครับ ก็น่าจะเปิดอยู่หรอกนะฮะ ครับส่วน โรงแรมนี้ก็ทิ้งร้างมานานแล้วนะครับตั้งแต่ สึนามิปี สองพันห้า นะครับ ก่อสร้าง ยังไม่เคยใช้งานนะครับอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับ ก็หยุดมาตั้งแต่ปี สองพันห้า โน่นนะครับ นี่ก็โรงแรมไม้ขาวดรีมนะครับของเซ็นทรา ก็น่าจะเปิดอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ